ศาสตร์พลังดวงดาวพลังงานควอนตัม ดวงคนเกิดเดือนสิงหาคม และเคล็ดลับเตรียมตัวรับความโชคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตร์พลังดวงดาวผสมผสานกับพลังงานควอนตัม ช่วยเปิดเผยศักยภาพที่ซ่อนเร้น และส่งเสริมให้ชีวิตดำเนินไปในทางที่ดีขึ้น เราจะมาวิเคราะห์โชคชะตาของคนที่เกิดในเดือนสิงหาคม พร้อมคำแนะนำการเตรียมตัวเพื่อรับความโชคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหลักการของพลังงานควอนตัม ลักษณะเด่นของคนเกิดเดือนสิงหาคม ผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมมักมีคุณสมบัติโดดเด่นดังนี้ หนึ่ง ความมั่นใจและความเป็นผู้นำ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย ความกล้าหาญและความสามารถในการตัดสินใจ ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง สอง พลังงานที่เต็มเปี่ยม เดือนสิงหาคมเชื่อมโยงกับธาตุไฟ และดวงดาวที่เปี่ยมไปด้วยพลัง คนเดือนนี้จึงมักมีพลังใจที่เข้มแข็งและความกระตือรือร้นในทุกเรื่อง สาม รักความมั่นคง แม้จะมีจิตวิญญาณที่แสวงหาความท้าทาย คุณก็ยังให้คุณค่ากับความมั่นคงในครอบครัว การงาน และความสัมพันธ์ดวงชะตาคนเกิดเดือนสิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่เปลี่ยนไปด้วยโอกาสและความเปลี่ยนแปลงสำหรับผู้เกิดเดือนสิงหาคม โดยมีจุดสำคัญดังนี้ การงาน ปีนี้เหมาะสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือยกระดับธุรกิจที่คุณมีอยู่แล้ว พลังงานของดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และความก้าวหน้า หากทำงานเป็นทีม คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ในองค์กร การเงิน โอกาสด้านการเงินจะเปิดกว้าง โดยเฉพาะช่วงกลางปีถึงปลายปี คุณอาจได้รับโชคลาภจากการลงทุน หรือการเสี่ยงดวงเล็กน้อย หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัวในช่วงต้นปี เพราะอาจกระทบต่อความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ความรักสำหรับคนโสด ปีนี้คุณอาจพบคู่ที่มีความคิดและเป้าหมายคล้ายกัน คนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะมั่นคงมากขึ้น แต่อย่าลืมเติมความโรแมนติก ให้ชีวิตคู่เพื่อหลีกเลี่ยงความจำเจ สุขภาพ ดาวพลังงานของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรดูแลเรื่องอาหารและพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อหลีกเลี่ยงอาการเหนื่อยล้าเรื้อรัง การออกกำลังกายหรือทำสมาธิจะช่วยเสริมสร้างพลังงานชีวิตให้สมดุล เคล็ดลับเตรียมตัวรับความโชคดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยพลังงานควอนตัม พลังงานควอนตัม สามารถช่วยส่งเสริมความโชคดีของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ หากนำมาใช้ร่วมกับการปรับพฤติกรรมและแนวคิดหนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เขียนเป้าหมายที่คุณต้องการบรรลุในปีนี้ และทบทวนเป็นประจำ พลังงานควอนตัม จะช่วยดึงดูดโอกาสและทรัพยากรให้คุณ สอง ใช้คำยืนยัน พูดคำว่า ฉันสำเร็จแล้ว หรือ ฉันได้รับความสุขและโชคลาภแล้วซ้ำๆ เพื่อส่งสัญญาณพลังงานบวกสู่จักรวาล สติ เอ็ม เอส อาร์ ว่าง สาม เปิดรับพลังงานจากธรรมชาติ ใช้เวลาในสถานที่ธรรมชาติ เช่น สวนสาธารณะหรือภูเขา เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานที่บริสุทธิ์ สมาธิพลังงานควอนตัม เอ็ม เอส อาร์ สี่ รักษาความสมดุลพลังงานในร่างกาย เดินนั่งสมาธิวันละ ห้า นาที เพื่อเสริมสร้างเชื่อมสมาธิพลังงานควอนตัมในตัวคุณ ห้า เปิดใช้งานรหัสพลังงาน หากคุณมีรหัสพลังงาน เช่น เอ็ม เอส อาร์ หรือเครื่องมือช่วยบำบัด ใช้เพื่อปรับสมดุลพลังงานในชีวิตประจำวัน สัญลักษณ์นำโชคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สีมงคล สีทอง สีฟ้า ตัวเลขนำโชค แปดสิบหก ยี่สิบสาม เครื่องประดับเสริมพลัง หินลาพิสลาซูลี หรือควอตซ์ใส สำหรับคนเกิดเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่ท้าทายและเปี่ยมไปด้วยโอกาส เตรียมตัวด้วยการจัดระเบียบชีวิต ตั้งเป้าหมาย และเปิดรับพลังงานควอนตัม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพสูงสุดของคุณ ขอให้คุณโชคดีและประสบความสำเร็จในทุกด้าน น้อมกุศลเก็บกุศล